เกมนี้อีกแล้วเหรอ นะฮะ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Akinator อีกแล้วนะ มีคนขอมาเยอะเลย แล้วก็บอกว่าพี่พี่ลืมตัวนี้ พี่ลืมตัวนั้นเอาชาร่าก่อน เอ่อ เป็นคนทำยูทูบเบอร์แสนโด่งดังไหม เอ่อ <laughs> คำถามไม่ขึ้นนี่ฮะคำถามเหมือนกูดูหนังเรื่อง Exam อยู่เลยเนี่ย คำถามไม่มีนะฮะ refresh ไป ก็น่าจะได้แล้ว อ่า ตอบ no ไป คำถามเมื่อกี้เนี่ยแหละนะฮะ โอเค เป็นผู้หญิงไหมใช่ เอ๊ะ ใช่ปะวะ <laughs> ชิบหายละ เออ มันต้องตอบแล้ว no ไปอะความจริง เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพศอะไรไง มันจะ มันเป็นเหมือน fic อะคือมันเป็นเพศได้ทั้งเพศชายทั้งเพศหญิง นะฮะ อันนี้ speak Japanese ไม่น่าจะพูดภาษาญี่ปุ่น อ่า เป็นคนจริงไม่ จากวิดีโอเกมใช่ อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่าเราได้ควบคุมหรือเปล่า อันนี้ก็ เอ่อ คือบางทีเหมือนตอนท้ายๆถ้าเราเล่นเล่นเป็นจีนซ้ายมันเหมือนเราจะควบคุมชาร่าแทนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็จะ พอเบอรี่ไปแล้วกัน อืม ใส่รองเท้าไหมก็ใส่นะ เป็นผู้ใหญ่มาก <laughs> เออ แย่ แย่จริงๆฮะ เกี่ยวกับ Undertale ใช่ มันเริ่มรู้แล้วฮะ ใน Dead Simulator ก็มาเว้ย ไม่ใช่ Five Nights เว้ย เอ๊ะ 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 ชาร่านะฮะ อืมสรุปเป็นผู้หญิงใช่ไหม <laughs> คนต่อไปแกสเตอร์ อืม มันใส่รองเท้าไหมแกสเตอร์มันใส่ปะดำๆอ่ะ เออเท่าที่ผมเห็นนะ เป็นผู้หญิงไหมไม่ คนจริงไหมไม่ ใช้ปืนไหม ใช้ปืนไหม <laughs> แกสเตอร์บัตเตอร์ป่ะ ไม่ ไม่ ไม่ฮะ แกสเตอร์บัตเตอร์ไม่ใช่ปืนซะหน่อย มีผมไหม มันโครงกระดูกทั้งตัวเลย นี่นะฮะ เตี้ยไหม ไม่เตี้ย ไม่ใช่แซน สูบบุหรี่เปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ก็น่าจะ no แหละ อืม เกี่ยวกับเขาเรียกว่า ancient นี่คือแบบเขาเรียกว่ายุคโบราณอะไรพวกนั้นแหละ เอ่อ ไม่น่าจะใช่แล้วกัน เอ่อ เกี่ยวกับการทำอาหารไม่นี่หว่า เกี่ยวกับ Mortal Kombat มาจาก Mortal Kombat เอ่อ เกี่ยวกับ Undertale ใช่ Catify Facebook account คืออะไรวะ มันไม่มี Facebook เว้ย เอ่อ แต่งตัวสีดำตลอดใช่ อ่า เล่น Undertale เดี๋ยวนะ <laughs> แกเตอร์จะเล่น Undertale มีน้องชายไหม อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ มันมีแต่ลูกหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันชากอติกใช่ไหมอ่านอ่านถูกว่ากอติก เออ ไม่เนาะ มาจากอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก แต่ไม่น่าใช่ เออ เป็นนักวิทยาศาสตร์ มันน่าจะรู้อะไรเนี่ย เอา อายุ ไม่รู้ฮะ <laughs> ไม่รู้จริงๆ แกเตอร์แน่นอน นั่นไงฮะ ดับเบิลยู ดี แกเตอร์ ได้สวาปดีไหม ได้สวาป พวกอันไดพวกเนี้ย โอเคฮะ ผมว่าเอาเป็นออฟฟี่ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เออ มันเป็นผู้หญิงเปล่า ไม่ใช่นะ สู้ไหม มันสู้แน่นอนถ้าเกิดเป็นเดอะสวาปเนี่ยออฟฟี่ เออ มาจากวิดีโอเกมใช่ ใช้ปืนไหม มันใช้คอนปะวะ ถ้าเกิดจะไม่ผิด เป็นมนุษย์ไม่ เป็นผู้หญิง เออ ออฟฟี่เป็นผู้หญิงเนาะ เกี่ยวกับ Undertale <laughs> คือถ้าเกิด คุณถาม เอ ยู อื่น คุณก็ตอบไป Undertale มันก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ ยู ต่างๆก็มาจาก Undertale หมดอะซึ่งพวกแฟนเกมเขาก็ไปทำเป็นรูปร่างต่างๆบาๆตามที่เขาชอบฮะ โอเคก็อะไรไว้ช็อตพันพันพัน <laughs> shot putter shot putter คืออะไรวะ แต่มันก็ไม่รู้สินะ no ไปแล้วกัน ใช้วุธแหลม มันเป็นค้อนนะมันไม่แหลมเนาะ เกี่ยวกับ spider เกี่ยวหายวะ เป็นแม่ด้วย <laughs> ยืนสองขาก็ใช่ฮะ เป็นอะไรวะเนี่ย ดาราเด็กเหรอ ใหม่มั่ง อืม ทำพวกทดสอบสังทดสอบสังคมอ่ะ เออ คุณจะเห็นตามคลิป YouTube ก็จะมี Social Experiment อยู่พวกนี้อยู่นะ อืม แต่ก็ไม่ได้ทำ <laughs> เป็น robot ใหม่ เป็นนักวิทยาศาสตร์ คราวนี้มันไม่ใช่แล้วเออ ใส่ชุดเกราะใช่ อืม อยู่ใน Underground ใช่ มีงานไหม <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าเป็นอัศวิน เรียกว่าเป็นงานไหม อันนี้ผมก็ เอ่อ พาวลี่ไปแล้วกัน <laughs> อายุมากกว่า อายุน้อยกว่ายี่สิบห้า ไม่รู้ด้วย เกี่ยวกับน้ำไม่มั้ง ใช้หอก ไม่ใช่ดิ เออมีผิวหนัง ใช่ เกี่ยวกับ League of Legends League of Legends นะใช้ธนูไม่มั้ง อืมโทเรียวนะฮะ โอเค <laughs> ไม่ใช่เว้ย ต่อต่อต่อ ตัวเล็ก เอ้ย รู้สึกว่ามัน ไม่รู้ว่ะ ผมไม่รู้ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ อืม มีลูกชายไหม ไม่มีมั้ง ได้ควบคุมไม่ควบคุม มีหาง เออ มันมีเนาะ เป็นสีเหลืองใช่ <laughs> เกี่ยวกับไดโนเสาร์นี่จะไปรู้ไหมเนี่ย แต่รูปร่างมันคล้ายไดโนเสาร์มากเลย นั้นโนไป ชอบวิ่ง เออ ตอบไงดีวะ คือเราก็ไม่รู้อ่ะ อืม มาจาก แอน เอ ยู นะฮะ มันรู้ป่ะวะ นั่นไงฮะ Underswap Alfie นี่ไง มันถือค้อนเนี่ย ด้านหลังเนี่ย ผมเห็น fan art เนี่ยแหละ แต่รู้สึกว่าตัวมันใหญ่มั้ง โอเคฮะ คนต่อไปเหรอ ใครดีนะ อันไดฮะ อันไดฮะ มาเป็นผัวเมียเลย <laughs> ไม่ใช่ โอเค เป็นผู้หญิงใช่ เป็นยูทูบเบอร์ไหมไม่ อยู่จริงไหมไม่ สู้ไหม ไม่สู้เนาะ มันเป็นสลับกัน มันสลับลูกกับอัลฟี่อะ มาจากวิดีโอเกม ใช่ฮะ เออเป็น robot ไม่ เออ เออเขาเรียกว่าหัวล้านว่ะ หัวล้าน เคยหัวล้านมาก่อนประมาณเนี้ย อันนี้คือมีผมหรือว่าหัวล้านนะผมจำไม่ได้ครับเนี่ย โอเค ไม่เนาะ ไปโรงเรียนไหม เอ๊ะ ไม่มั้ง เป็นสัตว์ไหม อันไดเป็นปลาปะวะ <laughs> ก็น่าจะใช่มั้ง เกี่ยวกับ Undertale ใช่ เออเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ เฮ้ย มันตอบ W get ดับเบิลยู ดี Getter แน่เลย เอ้า ไม่เห็นมันตอบอัฟฟี่ มันรีบอันเนี้ย มันรีบตอบกันไปฮะ อืม แล้วก็สวิตช์ unavailable อีกรอบฮะ ชอบแต่งตัวสีขาว มันใส่เสื้อกาวของนักวิทยาศาสตร์อะเออ ก็ อืม พอลี่แล้วกัน อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ด ไม่รู้เว้ย อื เอ็น บี เอ นี่ที่มันเกี่ยวกับบาสปะ ไม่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 เกี่ยวเลย มีขนสีขาวไม่ ชอบวิ่งไม่รู้ สีเหลืองไม่ อืม often ถูกเรียกว่าเป็นงูเหรอ ไม่มั้ง อยู่อาศัยอยู่ใน Japan ด้วย เออ เกี่ยวกับ Terraria ไม่ เป็นแมว อืม มาจากสปอนบ๊อบ <laughs> แดนลอตเต้นมาก ไม่ เออ ทำเกี่ยวกับการแต่งหน้า สอนแต่งหน้าพวกนั้นน่ะ เออ ชอบสีชมพู จะไปรู้ไหมวะ เออ เป็นทหาร <laughs> เกี่ยวกับแมงมุม เมื่อไหร่มันจะรู้เนี่ย ไม่ใส่เสื้อเกราะเว้ย เกี่ยวกับ Undertale ใช่ ใส่ชุดสีดำไม่ มันเป็นเสื้อกาวอ่ะ อืม มีอะไรขาย ไม่มี เป็นผู้ผู้ชาย ไม่ นักร้อง ไม่ เป็นพระราชาไม่ก็ราชินีเหรอ ไม่ เอ่อ สีขาวไม่ Have white skin ไม่ โอ้โห ไม่ไม่ไม่รัวๆอ่ะ อือหือ มัน อืม นะฮะ มันจะรู้ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เกี่ยวกับ crocodile เมื่อกี้มันเป็น crocodile ปะวะ <laughs> เป็น monster เออ เตี้ย ไม่เตี้ย มาจากอะไร Shadow บัน Shadow Hunter Have a beak Beak What is that What is that mean อืม อันนี้มันคือแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้มันอ่านว่า beak หรือ beak ไม่รู้นะฮะ ก็ <laughs> ผมไม่รู้แล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเนี่ยแหละ ปัญหาเลย โอเค เกี่ยวกับทะเลไม่ มีอะไรวะ ผมสีดำ เอ๊ะ รู้สึกว่าอันดามันผมสีส้มปะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ งั้นก็โนไปแล้วกันนะฮะ ตัวเล็ก สีฟ้าใช่ มันรู้อันหนึ่งละ ยืนสองขาใช่ อาศัยเน้นด้วยกาวมันทำเป็นถูกรัวเลยวะ มีงานก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ปะ ก็เย็ดไปแล้วกันนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้มันถามเรื่องอายุเนี่ย เออ ผมสีแดง เอ๊ะ อาจจะแล้วกัน ผมไม่แน่ใจผมสีแดงหรือว่าผมสีส้มไม่รู้นะ เล่น black metal what <laughs> shot punter นี่คืออะไรวะ เอ่อ putter ดีไม่ใช่ punter โอเค มันไม่ เอ่อ เอ่อ ไม่รู้นะฮะ เฮ้ย อ่า อันได อันได อันไดนะ อันไดจะเป็นอันได Undertale วะ มันไม่ใช่อันได เอ ยู อื่นนะ โอเค ผมจะ อันนี้เป็นอีกรอบสุดท้ายนะ ถ้าเกิดมันตอบไม่ได้ ก็คือมันไม่รู้นะ มีภาพปิดตาไหม เอ๊ะ เอ๊ะ อันเดอร์สวาป อันไดวันนี้ภาพปิดตาวะ ถ้าที่ผมดูมาเหมือนจะไม่มีนะ อืม เกี่ยวกับน้ำแข็ง มีปีก เป็นสีม่วง เออ มันจากอินเทอร์เน็ต เออ ใช้อาวุธแหลมคมไม่ใช่มั้ง Hair pink hair ผมสีชมพู <laughs> My Little Pony Friendship is Magic โอ้ สไตล์เนี่ยอะไรวะเนี่ย Special Power อืมอืมอืมนี่พลังพิเศษว่าอัลฟี่ก็คือสร้างหุ่นยนต์ได้อาจจะเป็นพลังพิเศษก็ได้ใครจะไปรู้นะไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ใช่ละเป็นกระต่ายกับไฟใน อืมเป็นคู่หูกับฮีโร่ใครหรือเปล่า เตี้ยไหม ได้คุยกับตัวละครไหมถ้าเกิดเป็นเขาสร้างเกมมาจริงเราก็น่าจะได้คุยมั้ง ก็ เอ่อพอพอลี่ไปแล้วกันนะฮะเพราะไม่รู้ว่าตัวเกมจริงยังมีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีขนไหม แอนไดมันมีขนบัว <laughs> อืม มันเป็นปลามันควรจะมีเกล็ดปะ <laughs> ไม่รู้แล้วกันนะฮะ โน เอ่อ มีปีศาจอยู่ด้านใน ออฟฮิมเลยนะ ไม่ เป็นไซอะไรไม่ไซไลออตไซไพลอตไซอะไรไม่รู้อ่านยังไงไม่รู้นะ แต่ก็ไม่น่าใช่มั้ง Predestiny โอ้ไม่เล่นเกมนี้ฮะ เอ่อ สีเขียว Replaced by another character คือยังไงวะ ถูก แทรกถูกทดแทนโดยตัวละครตัวอื่นเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะตีความไงดีวะ <laughs> อืมโนแล้วกัน พังไหมตัวละครคุณ มีหางไหม อาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ อืม แต่ตามปกติร่างมันไม่มีผมก็โนไปแล้วกัน โอเค มาจาก The Sims สี่ไม่ไม่ เป็นลิซ่าเป็นกิ้งก่าไม่ใช่ อืมก็เป็นเป็นโทเรียนะ สรุปก็คือมันไม่น่าจะรู้อันเดอร์สวาปเอาไออันไดปะ อืมอันนี้คุณถ้าเกิดเล่นได้เจอก็บอกด้วยแล้วกันนะ หรือว่าผมตอบผิดแล้วก็แล้วแต่ครับผมไม่รู้จริงๆ ตัวต่อไปก็ เอ่อ <laughs> Underfell Sand เนี่ยเอาไปยังวะ ยังไม่เอาแน่เลยนะฮะ Underfell Sand ละกันนะ โอเค เป็นผู้หญิงไหมไม่ อืม ดังเพราะเล่นเกมบน YouTube ไม่ เออ มีจริงไหม มีผมไหม เป็นสัตว์ไหม ยืนสองขาใช่ แย่ไหมก็อาจจะนะ <laughs> ใช้ปืนไหม มีเอ่อ Special Eye รู้สึกว่าแซนทุกตัวนี่จะมีตาพิเศษหมดเลยป่ะแบบเวลา bad time พวกเนี้ย bad time โอเคก็ yes ไปแล้วกัน เกี่ยวกับ Undertale เอ่อ อืม ใช่ฮะ ใส่เสื้อสีฟ้าไม่ เตี้ยใช่ เออทำ เอ่อ ทดทดสอบสังคม ทดสอบสังคมนะ ทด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 สอบ ทดสอบ เนี่ย มีฟันแหลมคมใช่ใช่ เกี่ยวกับ skeleton ใช่ใช่ <laughs> มันรู้แล้วว่า Underfell Sand นะ อ่า งั้นก็ Under Swa เอ้ย ไม่ใช่ Underfell อ่า Papyrus ต่อเลยแล้วกัน นับ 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 เห็นนับ <laughs> เอ่อ yes yes เอ่อ nope อืม super speed เลยเหรอ nope เอ่อ อะไรวะเนี่ย โอแมน เกี่ยวกับทางการทำอาหาร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าไอ้ Underfell พไวรัสมันทำอาหารเปล่า อืม แต่ถ้าเกิดตามความเป็นจริงมันคงไม่ทำ คนโหดร้ายคงไม่ทำอะไรให้ใครกินหรอกมั้ง นะฮะ อืม เกี่ยวกับ Undertale ใช่ อาศัยในกันกาว ใช่ แต่งตัวสีดำ เอ๊ะ มันดำ เออ ดำ แต่ผ้าพันคอมันสีแดงปะ ไม่ได้เล่น Undertale เว้ย เกี่ยวกับกระดูก ใช่ มาจากอะไรวะเนี่ย <laughs> เออ มันสูบบุหรี่ปะวะ ถ้าเกิด Underswap ไวรัสอะมันสูบ ใช่ Underswap ไวรัสมันสูบ แต่ Underfell ไวรัสไม่รู้ นะฮะ เออ ใส่ ใส่อันนี้ผ้าพันคอสีแดงชิบหายแล้ว เหี้ย เอ้ย เป็นบ้าหรือเปล่าก็อาจจะนะ เออ ใช่ ดูปีศาจมากเลย ดูชั่วร้าย เออ อืม Underfell ไวรัสนะ เย็ด แสดงว่า Underfell ไวรัสไม่ทำอาหารป่ะ ก็น่าจะประมาณนั้นฮะ โอเค งั้นก็ตัวต่อไปก็ Underswap ไวรัสเลยกัน พูดถึงเมื่อกี้นี้ก็ อ่า <laughs> ปิ๊งขึ้นมาเลยนะฮะว่า ตัวนี้ต่อดีกว่า โอเค อืม นบ อืม เออ ใส่รองเท้าปะวะ <laughs> มันก็ใส่เนาะ มันใส่ทุกตัวรู้สึก ยกเว้นออฟฟี่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เป็น skeleton ใช่ เตี้ยไหมไม่เตี้ย เกี่ยวกับการทำอาหาร มันไม่ทำมั้ง เพราะสลับลูกกับแซนมันก็ไม่น่าจะทำอะไร เออ ใส่ เออเขาเรียกว่าหน้ากากไม่ ใส่เนื้อกาวใช่ เป็นเม็กซิกัน สูบบุหรี่ เอ้ย เฮ้ย ชิบหาย โอ้ย ผมตอบผิด อืม ผมตอบโนไปอ่ะ เออ ขอเริ่มใหม่เลยแล้วกันได้ไหม โอเคฮะ ผมจะตอบ speedrun เลยแล้วกันนะ อ่านะฮะ มันถามว่าสูบบุหรี่ไปแล้ว โอเค แต่งตัวสีดำไม่ไม่ เออกาวใช่ เอ้ยมันรู้แล้วปะเนี่ย อืม นะฮะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> คือมันน่าจะรู้ตั้งแต่สูบบุหรี่อะ เพราะมันมีตัวเดียว ใช่ปะวะ อืม เอาเป็นใครต่อดีเนอะ เออใช่ผมลืมตัวนั้นไปตัวหนึ่ง โอเมก้าฟาวี่จำได้ไหม คือเรา มันเป็นร่างของแอดเรียวแหละ แต่เราไม่ได้พูดถึงไง โอเคนะฮะ มันเป็นผู้หญิงไหม อืม แอดเรียวไม่ได้เป็นผู้หญิงนะ <laughs> มีผมสีดำมันไม่มีมั้ง เป็นมนุษย์มาก่อน ไม่ไม่แค่ร่างปกติก็เป็น monster เออเป็นสัตว์ ผมจะเรียกไงดีวะโอเมก้าฟาวี่ ไม่ดีกว่านะ <laughs> ใส่เสื้อผ้าไม่ไม่ไม่ยืนสองขาไม่ มีสองตา เอ๊ะ ใช่ปะวะ เออแย่ อันนี้ใช่แน่นอนเกี่ยวกับ Undertale เอ๊ะ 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 ตัวเล็ก ไม่ไม่ไม่ เป็นเขาเรียกว่าพวกต้นไม้ปะ ชิบหายละ มารู้แน่เลย อืม นะ นี่ไง มีสองตา ใช่ <laughs> สีตานี่หว่า ใช่ปะวะ สีตาปะวะ โอเค ตัวต่อไปตัวไหนดีนะ แซนเฮอร์เทลไปยังวะ นะฮะ เอามา เรามาแซนเออร์เทลกันดีกว่า แต่คนนี้ชอบตัวนี้นะฮะ อืม เป็นที่รู้จักเพราะทำ YouTube อืม ไม่ นะฮะ เป็นผู้ชาย อ่า น่าใช่เนาะ <laughs> ควรจะมีเพศนะ โอเค มาจากอนิเมะ เออ ไม่ใช่ เป็นคนจริง สู้ น่าจะสู้นะ เยสไปเลยกัน สู้ด้วยดาบ <laughs> มีผม เกี่ยวกับ Undertale ใช่ ใส่สีฟ้า เออไอเฮอร์เลอร์เทลเป็นสีฟ้าอยู่ใช่ไหม เอออันนี้ไม่รู้ว่ามันถามเรื่องอายุอีกแล้ว อายุน้อยกว่าสามสิบ ก็ไปแซนมึงรีบตอบทำไมวะ <laughs> รีบตอบชิบหายเลย โอเค เกี่ยวกับการทำอาหาร อันนี้ก็ไม่มั้งน่าจะเป็นไวรัสมากกว่า เป็นหนึ่งใน เอ่อเขาเรียกว่าหนังที่ทำเพื่อเด็ก ไม่น่าจะใช่นะฮะ ใช่ดูชั่วร้ายมากเลย มีฟันที่แหลมคม อันนี้ผมก็ เอ่อ ยังไงดีวะ อืม อาจจะแล้วกัน เป็น skeleton ใช่ สีดำไม่ ใส่สีฟ้า เออ เสื้อสีฟ้า ใส่อยู่ในน้ำกาว เออ ถ้าเกิดถามเรื่องแบ้แล้วก็อาจจะนะ แต่งตัวสีดำ กางเกงสีดำใช่ไหม ดูปีศาจ เอ้ย มันถามไปอันนี้อีกแล้ว อันนี้แปลว่าชั่วร้ายนะ อ่า แซนเฮอร์เทล เย่ โอเคนะฮะ ก็เอาเป็นว่าขอจบ อืม Akinator part สองเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดมีใครจะแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้นะ ว่าจะเอาตัวไหนอะไรยังไง แต่ก็ <laughs> บอกว่ามันนิสัยเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงด้วยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ <laughs> แค่นี้แหละฮะ Just we yeah.